วันนี้จะมาเล่นเกมนี้เกม ไม่สนใจอ่ะจะเข้า มันมีแต่การหลอกลวง แอบไปดูเข้าๆนะว่าเกมนี้มัน ไม่พูดก็ได้ เร็ว speedrun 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 เล่นแบบ speedrun กุ้งกิ้ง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  speedrun แบบด่วนๆเดี๋ยวนะ ออมเล็ต9 บาทโอ้โหถูกเกิน จริงๆแล้วมันคือ9 ดอลลาร์ โคตรแพง9 ดอลลาร์เลย เอ้ยเงียบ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 หิวหิวหิวเงียบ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 หิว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 นั่น เลิกพูดเลิกพูดหิวหิวหิว หิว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  เกมชิวๆอ่ะ ออมเล็ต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 กาแฟนมนั่นแหละเอ้ยพูดมาไปเลยไปเลยอู้หูอากูกูกูอากูกูกูอากู เข้าไปเลย เอ้ย ใช้เวลาทำงาน ระหว่างละฮะ ฮะ ฮะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ดูหน้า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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูหน้าดูหน้า อะไรนะ อ่านว่าอะไรเนี่ยแป๊บนะ โอ๊ยขี้เกียจอ่านนังกดม่วง ดูท่าวาง คิดว่าจะปวด เอาละ ไม่เอาขอบคุณ Ready fight กองยุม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  อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนี่นี่ยุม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 เอายุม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 เอายุมยุม ยุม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  ยุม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  อิ่ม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 ยำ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  ยำยำยำเฮ้ยเวลาอย่าเพิ่งหมดหิวหิวหิวกินอยู่กินอยู่ยำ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 แล้วดูมายืนเฝ้ายำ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 โอ้ย อร่อย อร่อยเหรอ เฮ้ยเลยกด ไปสิชิวๆไปไปไปกินข้าวแล้วไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไปกลับบ้านดีกว่า อย่าตามนะ เกมนี้ก็แค่เกมกินอาหารชิวๆ ปะ ชิวจัด โคตรชิวเอ้ยรู้แล้วรู้ เฮ้ยผมจะกลับบ้านชิวๆเนี่ย ไม่อยากมานั่ง นั่งกินชิวๆเลยไม่ได้เลยเหรอ จะกลับบ้านเนี่ย ก็แค่เกมกินข้าวแล้วกลับบ้านชิวๆปะ จะเอาอะไรกับอ๋อ เขาบอกให้เข้าไปในรูปภาพนี้ โปสเตอร์โปสเตอร์ดู โอ้ยจะไปกลัวอะไรก็แค่ร้านไฟดับโอ้เกมชิวๆคิดว่ากลัวเหรอ ประตูล็อก โทรหาเธอเลยเป็นไง อย่า jump scare ได้เปิด เอมิเลียเปิดประตู โปสเตอร์ใช่ เขาบอกมันจะมีโปสเตอร์หนึ่งที่เข้าได้จำได้ ดูผิดหรือเปล่า มัน ไง Yo man โอ้เกมผีชิวๆ เออ โอ้ย เออก็แค่กาแฟมั้งทำกาแฟหก จะ กาแฟ อย่าได้โปรด เฮ้ย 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 เชื่อไหมมันให้กลับไปใช่ไหม พอกลับไปอ่ะมันจะมีบางอย่างตามมา คุณเชื่อผมไหม
และดาบกูเฉือนฉับ มองเท่านี้ก็รู้แล้วครับว่าใครที่เหนือกว่า ไม่จำเป็นต้องแอคว่าพวกมึงมีหลายของเล่นกากที่หายไอสัตว์มึงควรเลิกเล่นไปขายของไอ้เหี้ยเอาชนะกูไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นผลใด เอาคนเดียวไม่ไหวมึงคงจะหมดหนทางคอมโบก็ยังไม่โดนมันเหมือนกับเด็กหลงทางขนาดไอคนที่ตัวมึงชอบเขาเองก็ยังไม่สนใจ เดี๋ยวมึงเจอกูผลพระ ขนาดยังไม่ได้สู้คนเขาก็รู้ผลละ
สวยถูกซุ่มโจม